ตามเซียนส่องพระ
สวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวาค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านจะพบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานของสามรู้ลึกรู้จริงครับ
ค่ะ คุณผู้ชมนะคะสามารถร่วมสนุกกับทางรายการนะคะ โดยการส่ง เอส เอ็ม เอส มาลุ้นรับของรางวัลกันนะคะ ที่เบอร์ สี่หกสี่สองสองศูนย์สาม
ครับผม
นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นวัตถุมงคลจากทางรายการ
ครับ ครับ
ก็แต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีเปลี่ยนไป เขาเรียกว่าจับรางวัลเดือนละหนึ่งครั้ง
ใช่ครับ
นะคะ คุณผู้ชมก็ส่งมาร่วมสนุกกัน แต่ท่านไหนนะคะที่จับเราจับมาสองครั้งแล้วเนาะพี่กบ
ครับ
สองหรือสาม สามครั้งอ่า
ครับผม
นะคะ ท่านไหนที่พลาดโอกาสยังไม่ได้รับรางวัลนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดือนนี้ลองส่งมาใหม่ แล้วก็จับรางวัลเฉพาะเดือนนี้ก่อน
ครับผม
แล้วเราจะรวบรวมทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจะจับรางวัลใหญ่เรียกได้ว่าอีกหนึ่งครั้ง
ครับผม
ที่ตอนสัก ปีใหม่
ครับใกล้ปีใหม่นะครับ
เนาะใช่ค่ะ ถือว่าเป็นของของขวัญสำหรับของขวัญปีใหม่กัน
ครับรับรองรับรองว่าทีเด็ดแน่นอนนะครับผมนะฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ครับของรางวัลประจำเดือนเมษายนนะครับก็มีหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะครับเหรียญอภิมหาคูณเฮงนะครับของหลวงพ่อคูณวรปัญโยอันนี้เนื้อเงินแท้นะครับหนึ่งรางวัลนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะครับรางวัลต่อไปนะครับเป็นเหรียญเจริญพรของหลวงปู่มหาคำแดงนะครับเนื้อเงินนะครับอันนี้รุ่นแรกอีกหนึ่งรางวัลนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับรางวัลต่อไปนะครับเป็นเหรียญชุดนะครับ มหาโภคทรัพย์ของหลวงปู่คำบุพุทธจิตโตนะครับนะครับเป็นเหรียญชุดกระไหลทองเงินนาคนะครับอันนี้ห้ารางวัลนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับรางวัลต่อไปครับ
รางวัลต่อไปนะคะ เป็นเหรียญของหลวงปู่เก่งธนวโรนะคะ เป็นเหรียญมหายัน เป็นเนื้อกระไหลทองค่ะ อันนี้จะเป็นลงยาสีแดงนะคะมอบให้จำนวน
ครับ
สิบ รางวัล แล้วก็จะมีเป็นลงยาสีเขียวด้วยนะคะ เนื้อกระไหลทองลงยาอีก สิบ รางวัลนะคะ แล้วก็กระไหลทองลงยาสีน้ำเงินอีก สิบ รางวัลค่ะ
ครับผมรางวัลต่อไปเป็นเหรียญบ่อเป็นหยางของหลวงปู่เรียบสุเมโทอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นสุดท้ายของท่าน
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับผมนะฮะก็ท่านจะสร้างเหรียญแค่สองรุ่นเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ถือว่ารุ่นสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญทองแดงหน้ากากเงินนะครับแล้วก็เหรียญทองฝาบาทหน้ากากเงินนะครับจำอย่างละห้ารางวัลครับ
ใช่ค่ะ
นะครับผมนะฮะทีนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาชมภาพพิธีทำลายบล็อกของ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เหรียญรุ่นสมปรารถนา
ค่ะ
นะครับผมนะฮะเป็นถือว่ารุ่นนี้ชัดเจนแล้วก็ทำลายโค้ดด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
คืออย่างที่เราบอกไปว่าหลวงปู่เขียนปุญญากาโมนะคะ
ครับ
ณ ณ ปัจจุบันนะคะก็คืออย่างที่บอกไปเลยว่าเป็นที่รู้จักนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ทั้งกรุงเทพและก็ต่างจังหวัดนะคะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
เหรียญรุ่นนี้ด้วยโดยโดยรุ่นนี้ของเหรียญเนี่ยรุ่นสมปรารถนาเนี่ยก็เป็นรุ่นที่ฮือฮาอยู่แล้วด้วย
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
นะฮะก็อยากให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเพราะว่าหลวงปู่เขียนน่ะตอนนำเสนอครั้งแรกนี่ก็ท่านก็ยังดังพื้นที่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ดังทั่วประเทศแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปทางอินโดมาเลเซียครบนะฮะถือว่าท่านเป็นพระที่มากด้วยเมตตาและบารมีของท่านด้วย
ค่ะ
นะครับงั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมารับชมรับฟังครับ
ค่ะ
สักการะไปเกิดความสบายใจว่ารุ่นนี้ไม่มีเสื่อมแน่นอนเราก็ทำลายบล็อกทิ้งนะฮะขณะนี้หลวงปู่ได้สวดถอน นะครับสวดถอนอะไรไปเรื่อยต่างๆนะครับแล้วก็จะได้ ทำลายบล็อก เข้าถึงเข้าไป การทำลายบล็อกก็จะมี ทุกครั้งนะครับนะครับ จากการพูดถึงนะครับหลวงปู่ผาง วัดยายไก่หลวงปู่ขุนนะครับวัดใหม่ เชิญเชิญครับท่าน ทองเนื้อทองแดงไปแจกให้กับทุกท่านนะครับส่วนบัตรสีชมพูนั้นเป็นบัตรจับฉลาก หลังจากพิธีแจก เนื้อทองแดงเรียบร้อยแล้วเราจะจับฉลาก นะฮะและเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ไปปิดท้าย นะไปปิดท้าย นะครับปิดท้ายเพื่อที่ไม่ให้ เวียนไปรับกันอีกครั้งหนึ่งพิธีมหาพุทธาภิเษกอย่างที่ท่านได้เห็นอยู่แล้วเมื่อสักครู่นะครับว่าเข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนนะครับมีหลวงปู่อายุเก้าสิบ ที่อยู่ในพิธี นะครับ รูปเหรียญที่อยู่ในพิธีเนื้อเงินหน้าทองคำ เถียงเมืองนนท์มากระซิบบอกว่าผมสตาร์ทให้นะปู่อายุเก้าสิบ ส่วนใหญ่จะเก้าสิบทางนั้นเลยนะครับอีช่อ บุญชู น้อยหน่อยตอนนี้ผู้ที่ต้องการ นะเนื้อทองแดงก็คงจะเข้าแถวหมดแล้ว นะครับ ส่วนที่ไปเข้าต่อนี่อาจจะไม่ นะครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับขณะนี้พลตรีธนศักดิ์เข่งอิ่มจะเป็นประธานในการจับฉลากชุดทองคำชุด เม็ดฟักทองเบอร์สี่นะครับนี่โชว์ให้ดูแล้วนะครับนะฮะ ใครมีบัตรสีชมพู เตรียมดูหมายเลขไว้เลย มีแบบนี้เตรียมหมายเลขไว้เลย หางบัตรนี่ท่านจับหางบัตรนะครับมาแล้ว เป็นของเลขอะไรเอ่ย เอาแล้ว เลขท้ายแปดเลขหน้าศูนย์ โอ้โห หนึ่งสองแปดได้แก่คุณแอน สมาคมเป็นนักข่าวของสมาคม อ่ะ สองหมื่นมีผู้ให้สองหมื่น อ่ะรับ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 ไปหนึ่งสองแปด ถูกต้อง หนึ่งสองแปดนะครับ อ้าวรับเลยครับรับเลย
ครับผมวันงานก็คือสนุกสนานกันไปก็คือช่วงทำลายบล็อกนี่ก็บล็อกในก่อนทำลายต้องมีการอธิษฐานจิตถ้าให้หลวงปู่เนี่ยอธิษฐานถอนก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วค่อยมาค่อยทำลายนะฮะพอเสร็จแล้วก็มามีการแจกเหรียญเหรียญทองแดงเนี่ยจัดสร้างทองแดงเหรียญฟักทองจัดสร้าง
ค่ะ
หนึ่งพันสามสิบ กว่าองค์ไม่ถึงหนึ่งพันสี่สิบ
ค่ะ
องค์นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็แจกวันงานก็จะมีแจกชุดทองคำเนี่ยมีชุดเงินหน้ากากทองคำนวหน้ากากทองคำแล้วก็ทองคำสามเหรียญ
ใช่ค่ะ ค่ะสามเหรียญ
นะครับอยู่ในกล่องไม้อย่างสวยหรูนะฮะอันนี้สร้างเก้าชุด
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีจำหน่าย
ใช่ค่ะ
นะครับวันงานก็ นักข่าวของทาง สมาคมได้ไปนะฮะคือ
อืมโชคดีจัง <laughs> ค่ะ
วันงานเนี่ยทุกคนเนี่ยจะได้รับบัตรสีชมพู
ใช่ค่ะยี่หวาก็ได้มาแต่ว่าไม่ได้เหรียญ
นะครับแล้วก็ แล้วก็จับ ผมได้ต้องสี่ใบนะ
<laughs> ค่ะ
ลุ้นลุ้นศูนย์มีเหมือนกันด้านหน้าแล้ว
<laughs> ค่ะ
แม่เสียดายจริงฮะก็คุณกิฟวัดไซนะฮะพี่กิฟวัดไซได้ประมูลไป
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน แล้ววันงานก็มีการประมูลนะฮะภาพทั้งหมดเงินประมูลเนี่ยได้ประมาณน่าจะเกือบแสน
อืมค่ะ อืมค่ะ
นะฮะก็ท่าน
พลตรีธนศักดิ์
ท่านพลตรีท่านก็ได้มอบปัจจุปัจจัยนะให้ทางวัดได้ถวายหลวงปู่ไปนะน่ารักมากเป็นภาพบรรยากาศที่เป็นกันเอง
ชื่นอิ่ม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเหมือนงานประกวดเลยเพราะเซียนพระเต็มนะไม่ว่าจะเป็นคุณบึกท่าพระจันทร์นะฮะป๋านันท่าพระจันทร์นะฮะ
ใช่ค่ะ เต็มวัดเลยนะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
เฮียลงหลายท่านเลยฮะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อต้องขออภัยจริงๆ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าถือว่าคับคั่งจริงๆนะคะเดินทางจากกรุงเทพเพื่อไปร่วมงานโดยเฉพาะเลย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับมาด้วยใจกันจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับดังนั้นเหรียญชุดนี้ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมดังแล้วก็แรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แรงในข้ามคืนนะฮะ
ค่ะ นะคะ
นะครับ
ก็อย่างที่บอกไปเลยว่าสำหรับแฟนรายการนะคะที่อยากจะเช่าบูชายี่หว่ามีเนื้อเดียวจริงๆนะคะเนื้อทองแดงแล้วก็น่าจะหมดแล้วด้วยก็คือว่าเดี๋ยวยังไงลองโทรสอบถามรายละเอียดเพราะว่ายี่หว่ากำลังบวกตัวเลขอยู่นะคะอาจจะพอมีแบ่งได้นิดหน่อยนะคะเพราะว่าเราได้มาน้อยมากจริงๆนะคะเนื้อทองแดงเนี่ยองค์ละสามร้อยบาทนะคะแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะเช่าบูชาสององค์เนี่ยพิเศษให้ในราคาห้าร้อย
ครับ ครับ ครับผม ครับผม ใช่ครับ ครับ คงหมดแล้วล่ะครับ
ค่ะนะคะ
คงหมดแล้วนะฮะยังไงถ้าจะสอบถามเหรียญอื่นก็โทรสอบถามที่เบอร์ประชาสัมพันธ์ของอ่า
ใช่ค่ะ ถ้าสนใจเนื้ออื่นนะคะเดี๋ยวจะมีเบอร์ประชาสัมพันธ์อยู่ที่ไม่ใช่เบอร์รายการเพราะว่าอันนี้ก็คือว่าเขาอาจจะมีรายละเอียดของเนื้ออื่นๆนะคะเพราะว่าในรายการเนี่ยเนื้อน่าจะใกล้หมดแล้วอ่านะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับนะฮะนี่เบอร์ประชาสัมพันธ์นะครับศูนย์ เก้า สองนะครับ
ค่ะ
สาม สอง ห้าเจ็ด
ค่ะ
สาม ศูนย์ สามอันนี้ติดต่อสอบถามได้เลยว่ามีเหลือเนื้ออะไรมั่ง
ใช่ค่ะ ว่ามีเนื้ออะไรบ้างราคาเท่าไหร่นะคะลองสอบถามรายละเอียดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้เขาแรงจริงๆนะคะแล้วก็เนื้อไหนที่คุณผู้ชมอยากจะได้เนี่ยอย่างที่บอกไปเลยว่าเขามีหลายเนื้อ
ครับ ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ลองสอบถามรายละเอียดที่เบอร์นี้เลยเพราะว่าเนื้อที่อย่างที่เอ่ออย่างเนื้อทองคำเนี่ยอย่างที่หวาบอกไปเขาสร้างห้าสิบเก้าเหรียญนะคะคุณผู้ชมหมดตั้งแต่สองชั่วโมงแรก
ครับผม ครับ
โดยที่ยังไม่ได้ทำการเปิดตัวหรือเปิดจองใดๆทั้งสิ้น
ครับ จองหกหมื่นตอนนี้แสนหนึ่งไม่มีคนปล่อยเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะแล้วก็นอกจากนั้นยังมีเป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำ
ครับ
จะสร้างสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญก็หมดอีกเช่นกันตั้งแต่ตอนจอง
ครับ ครับ จอง หกพันห้าร้อย
ค่ะนะคะ
นะครับตอนนี้เล่นกันเป็นหมื่น
หมดตั้งแต่ตอนจองเลยนะอยู่จำได้อันนี้หมดตั้งแต่สักวันสองวันก็หมดแล้ว
นะฮะ หมดแล้วก็ตอนจอง ครับพี่นิพนธ์ได้พี่นิพนธ์วันนั้นโทรถามผมผมก็พอดีผมไปจองพอเก็บมาให้ท่าน
พี่กบอย่าบอกสิเดี๋ยวคนอื่นเขาก็ว่ายี่หวานะว่า
<laughs> ตอนนี้ไม่ได้แล้วฮะเพราะวันแรกเนี่ยพอดีพี่นิพนธ์เนี่ยแกดูในเฟซนะฮะก็เลยมีฝากจอง
ค่ะ อืมค่ะใช่เพราะว่าอันนี้ฝากไป
นะฮะผมผมเองผมยังจองมาเลยนะครับ
ค่ะเพราะว่าพอดีที่ได้เนี่ยเพราะพี่กบจองเก็บไว้พูดง่ายๆนะคะแฟนรายการท่านอื่นอย่าพึ่งต่อว่ายี่หวานะเพราะว่าเราไม่มีโควต้าจริงๆเพราะว่า
ใช่ครับ ครับ ถือว่าชัดเจนเพราะรุ่นนี้ผมก็ไปเป็นสักขีพยานด้วยนะฮะในการทำลายบล็อกทำลายโค้ด
เหรียญเขาสร้างน้อย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะถือว่าชัดเจนแล้วก็
นะคะแล้วก็วัตถุมงคลมีโค้ดและหมายเลขกำกับนะคะอย่างเนื้อเงินหน้ากากทองคำเนี่ยสองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้น
ครับ
นะคะก็ จัดสร้างน้อยแล้วก็อย่างที่บอกไปหมดหมดในระยะเวลาอันสั้นซึ่ง
ครับ
แต่หลังจากนี้ที่เขามีแบ่งให้บูชาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ราคาจองอันนี้ขึ้นอยู่นะคะคุณผู้ชม
ก็เนื้อเงินรู้สึกจะอาทิตย์แรกเนี่ยคุณเหมรับซื้อข้าวเหรียญละ เก้าพัน
อื
นะครับซื้อคุณเด่นอุบลไปนะฮะสิบเหรียญ
ม ค่ะ ค่ะอ๋อเงินหน้ากากทองเราเราอยู่ในเหตุการณ์
นะครับผมเห็นนะฮะ เงินหน้ากาก ครับผมอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะ
ค่ะ
คุณเห็นคุณเหมเมืองนนท์เนี่ยซื้ออ่าคุณเด่นอุบล
ค่ะ ซื้อใบจอง
ซื้อใบจองซื้อกับเหรียญละ
ค่ะ
เก้าพัน
ค่ะ
นะฮะให้เงินสดๆเลย
อืม ค่ะ
นะครับสิบเหรียญ
ค่ะ
นะฮะนี่ผมเห็นเห็นกับตา
ใช่ค่ะนะคะนอกจากนั้นก็จะมีเป็นพวกเนื้อเงินหรือว่าเป็นชุดลงยาก็ลองสอบถามรายละเอียดที่เบอร์หน้าจอนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอย่างที่บอกไปเลยว่าอย่างชุดเงินลงยาเนี่ยเขาสร้างแค่สามร้อยเก้าสิบเก้าชุด
นะครับผม ใช่ครับ ครับ
ลองสอบถามอยู่ว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ
ครับผม
นะคะว่าลองสอบถามว่ามีพอแบ่งได้ไหมยังไงนะคะเพราะว่าเป็นเหรียญที่สวยงามเป็นเนื้อเงินแท้
ครับ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ลงยาทั้งสามเหรียญเลยมีโค้ดและหมายเลขกำกับ
ครับผม ครับผมฮะเดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบสิ่งดีๆที่น่าสนใจครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ